เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบด้วยเช่นกันนะคะ คุณเป็นคนที่คนอื่นอาจจะมองว่าคุณหยิ่ง คุณเรื่องเยอะ คุณขี้เตะ คุณขี้เตะ ขี้เก๊กนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่นะคะ ให้ความ จริงใจกับตัวเองมากกว่า คุณเป็นคนซื่อตรงนะคะ กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ชอบบอกว่าชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่จริงก็คือบอกไม่จริง ไม่โกหก แล้วก็ไม่หลอกลวงใครนะคะ เป็นคนที่คบได้ เป็นคนที่น่าคบคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมารักความยุติธรรมสูงมากนะคะ คุณไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ แล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบใครด้วยนะคะ เป็นคนที่นะคะ รักศักดิ์ศรี รักความยุติธรรม เป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่งนะคะ ใครได้อยู่ใกล้คุณนะคะ ถ้าเขาได้คบกับคุณจริงๆเนี่ย เขาจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนหยิ่งเลยนะคะ คุณเป็นคนที่จริงใจคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สนิทกับคุณ เขาก็จะมองว่าคุณเนี่ยเยอะเรื่องมาก เจ้าระเบียบนะคะ หรือว่านะคะ เรื่องเยอะเรื่องมากขี้เตะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนดีมากๆนะคะ จะบอกว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมตรงไปตรงมา ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็จะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบด้วยเช่นกันนะคะ รับรองว่าใครได้คบคุณเนี่ย เขาจะได้ความจริงใจจากคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมค่ะ